สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเดินกันต่อเลยนะคะ มาเดินกันต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ Maybe we walk this way ละ Bicycle come, let them come that way.
What happens if they come?
<laughs> This way. <laughs> เมื่อกี้ความที่เราไม่รู้ว่าถ้าเราเหมือนกันเราเราทำอะไรผิดไม่ผิดเราก็ขอโทษ แฟนบอกว่าจะไปขอโทษเขาทำไม ก็ไม่รู้นะคะ เราเป็นของเราอย่างนี้เรา ถ้าเราคิดดีเราพูดดีเราจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า
Why not take the bloody mask off?
เออ เออ probably she forgot. Should look better than <laughs> no mask should look better than got mask on นั่นที่มาค่ะ เดินต่อกับเจ๊ไก่เลยนะคะ วันนี้พามาเดินประมาณสักสองกิโลได้ค่ะ About two kilo ได้เนี่ย we walk ได้เนี่ย <laughs> หอบเลยค่ะ หอบสามีบอก มาเดินกันต่อค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ อันนี้ก็ต้น เอ่อ what you call raspberry นั่นสิเหรอ
I think I'm, I'm assuming that they will be.
ออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็มีลูกค่ะ Yes, I think the small one.
Do not, do not quote me.
เอ่อ เป็นผลไม้ป่าค่ะ ลูกเล็กค่ะ I know, I know this is small one because you you can see the flower. เห็นไหมคะ เพื่อนๆ นึกว่าฝนจะตกไม่ตกแล้วค่ะ เราเดินสบายเลยค่ะวันนี้ เสียงนกร้อง เสียงเด็กเล่น เป็นอะไรที่ดีค่ะ That very big tree นั่นน่ะ You think how old เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ พาเข้าป่าสูงมากค่ะ You think how old they are? fifty year or more?
Uh, it should be a good fifty.
อ๋อ ประมาณสิบห้าสิบกว่าปี คิดว่า อันนี้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ว่า ว่าห้าสิบกว่าปีนะคะ แต่คิดว่า คิดว่า อ่า เดิน เดินต่อค่ะ จะสั่นหน่อยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดินแล้วก็ไม่เสมอค่ะ พื้นถนนไม่เสมอ บางทีก็มีตกต่ำตกสูงมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ เสียงนกก็เยอะมากเลยค่ะ ธรรมชาติจัดสรรนะคะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆจ๋ามาเดินกับเจ๊ไก่นะคะ วันนี้พามาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ This one you call magpies นั่นเนี่ย
Yeah. Thieving magpie.
อืม They like sparkling.
Uh-huh.
อ๋อ นกที่บินไปเมื่อกี้น่ะ เขาชอบอะไรที่เป็นออกสีระยิบระยับนะคะ What if my link disappear it them take them? <laughs>
Yeah, anything.
อ๋อ เห็นไหมคะนั่นน่ะเอาโทษค่ะ หันกล้องเร็วเกินไป เดินได้รอบหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ถึงเหงื่อไม่ได้ออกมากก็ได้ออกกำลังกายขาค่ะ ประมาณสองกิโลก็โอเคค่ะ พาเพื่อนๆออกมาเดินด้วยนะคะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ You want to sit little bit แล้ว เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เขาเป็นดอกหญ้านะคะก็ยังสวย ไม่ใช่ดอกไม้นะคะเพื่อนๆ ดอกหญ้า It's a weed isn't it?
Something similar to a buttercup.
อืม เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม เต็มทุ่งเลยค่ะ
I say, if you put that under your chin and it lights up.
ทิโค
No, if you put that under your chin and it lights up like that, you like butter.
อ๋อ
See it on, on that.
เดี๋ยว light up
Yeah, and it goes yellow.
เห็นไหมคะ ดอกหญ้าเขา เกิดถูก
Mind you, you've got oily skin, haven't you?
ที่ <laughs> เฮ้ยไม่หลอกเรา โอเคค่ะ เดินต่อไม่รอแล้วนะคะเพื่อนๆ ตามเจ๊ไก่มาเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นต้นไม้ใบสีม่วงๆนะคะ อันนั้นไม่ใช่ว่าใบเขาเหี่ยวนะคะ เขาเป็นสีนั้นเองค่ะ ใบสีม่วงค่ะ Move this way.
Oh, I say we shouldn't be going that fast to go into you. It's their responsibility to
อืม This the tree like this is not have in Thailand.
cycle.
This is purple. เห็นไหมคะ สีม่วง ใบมันนะคะ ใบนะคะ ไม่ใช่อย่าง ไม่ใช่ดอก ไม่ใช่อะไรนะคะแต่ใบสีม่วงค่ะ ตรงนี้มีสองต้นติดกันเลยค่ะ ต้นนี้สีม่วง แต่อีกต้นนี้ข้างๆกันสีเขียวค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อีกต้นหนึ่งด้านหน้าก็สีม่วงค่ะ
What you don't see here is oak,
Square.
oak tree and,
Oh, maybe maybe other side เหรอ
and horse chestnut tree.
Yeah, maybe other side. เพื่อนๆเห็นไหมคะนู่นค่ะ ต้นสูงเลยค่ะ สูงมาก เห็นไหมคะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ต้นใหญ่ไหม เห็นไหมคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ เดินต่อเลยค่ะ คนยังมากันเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นรถยังไหลเข้ามา เป็นแถวเลยค่ะ เห็นไหมคะต้นไม้สูงมาก ร่มรื่นค่ะ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อน อากาศไม่มีแดดแล้วค่ะ ตอนนี้แดดไปแล้วแต่ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ รถจอดเต็มเลยค่ะ ตามริมขอบถนนก็เต็มเลยค่ะ นู่นค่ะ ด้านบนก็มีรถจอด โอเคค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้เจ๊ไก่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ